กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมพี่วันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยผมที่บอกได้เลยว่าเอาใจผู้เล่นสายฟรีมากๆกับกิจกรรม วงล้อมหาสนุกเตรียมหมุนไอเทมรับ skin epic แบบฟรีไปเลย ก็เรียกได้ว่าสำหรับกิจกรรมตัวนี้ผมไม่ต้องทำอะไรใดมาก เพียงแค่ร่วมกิจกรรมภายในตัวเกมรับของรางวัลต่างๆ เป็นในส่วนของตัวแต้มไอเทมแล้วก็มาแลกของไปแบบฟรีๆและที่สำคัญนอกจาก skin epic ที่ตัวกิจกรรมนี้จะแจกให้ฟรีแล้วผมตัวกิจกรรมยังมีอีเวนต์พิเศษที่จะสุ่มแจก ซี พี ให้กับผู้เล่นไปเลยฟรีๆครับผมโอ้โหเรียกได้ว่านอกจาก skin epic ฟรีไม่พอแล้วยังมีการแจกแต้ม ซี พี ให้กับผู้เล่นไปด้วยนั่นเองนะก็เป็นเกมตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลย ซึ่งเดี๋ยวพี่ลิงก็จะมาดูดูว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรกันบ้างนะโดยสำหรับอีเวนต์กิจกรรมตัวนี้ผมจะอยู่ในหน้าแนะนำครับผมจะมีชื่อภารกิจอีเวนต์ว่า After Party สุดเหวี่ยงอ่าก็เป็นกิจกรรมที่มาแจกของรางวัลให้หลังในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง ในส่วนของอีเวนต์หลักๆครับผมถ้าเกิดว่าเราทำตามภารกิจที่ตัวเกมกำหนดให้เนี่ยเขาจะให้ในส่วนของตัวแผ่นเสียงมาผมซึ่งเจ้าแผ่นเสียงตัวนี้แหละคือไอเทมที่เราเนี่ยจะไปแลกในส่วนของกิจกรรมตัวหลักนั่นเองนะอีเวนต์หลักของกิจกรรมตัวนี้ผมก็จะมีการล็อกอินนะผมวันที่สองวันที่สามล็อกอินวันที่สามสิบแล้วก็ล็อกอินอีกทีครับผมให้ครบทั้งหมดสิบห้าวันก็ได้แผ่นเสียงเนี่ยรวมๆเกือบหกสิบกว่าแผ่นด้วยกันนะในส่วนของภารกิจอื่นๆนะผมก็จะมีกระจายไปในโหมดของ บี อาร์ แล้วก็โหมด เอ็ม พี รวมถึงการเล่นในโหมดของซอมบี้ซึ่ง quest เอ็ม พี กับ บี อาร์ พี่ลิงว่าทุกคนน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ผมก็ฆ่าศัตรูตามปกติทั่วไปแต่หลายคนสงสัยว่าแล้วในส่วนของตัวภารกิจโหมดซอมบี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้ว่ามันกดเข้ายังไงเนี่ยก็จะไม่รู้ผมเพราะฉะนั้นพี่ลิงก็จะแนะนำว่าวิธีการเข้าโหมดซอมบี้เนี่ยต้องเข้ายังไงกันบ้างนะ โดยตามปกติเนี่ยโหมดซอมบี้มันจะอยู่ทางด้านขวาล่างใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาโดนถอดออกไปแล้วผมสำหรับวิธีการเข้าโหมดซอมบี้ขั้นตอนแรก ให้เราเนี่ยกดมาตรงที่กิจกรรมทางด้านซ้ายมือผมพอกดเข้ามาตรงกิจกรรมปุ๊บ ให้เราเนี่ยกดตรงคำแนะนำอ่าที่เป็นอันที่สองพอกดคำแนะนำปุ๊บก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาอันล่างสุดเลยผมก็จะเป็นตัว Undead Side นั่นเองผมก็คือตัวโหมดซอมบี้เขาย้ายมาอยู่ตรงบริเวณที่เป็นช่วงนี้เลยนะ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปเลยผมเพียงแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถกลับมาเล่นโหมดซอมบี้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วผมซึ่งในส่วนของอีเวนต์กิจกรรมที่ทำในโหมดซอมบี้จะมีสองอย่างก็จะมีภารกิจที่เล่นทั้งหมดห้าครั้งซึ่งภารกิจห้าครั้งเนี่ยเราก็สามารถเข้าโหมดซอมบี้ เริ่มต้นในเกมพอเริ่มเกมปุ๊บเนี่ยก็สามารถกดออกได้ผมอันนี้เนี่ยก็จะนับเป็นการลงหนึ่งครั้งสำหรับใครที่เก็บขี้เกียจลงหลายรอบเนี่ยก็สามารถใช้ trick ในตัวนี้ในการทำภารกิจที่เล่นจำนวนครบห้าครั้งก็ได้นั่นเองนะ สังเกตว่าตอนจบเนี่ยมันก็จะขึ้นในส่วนของอีเวนต์เนี่ยทับหนึ่งทับห้าโดยไม่ต้องเสียเวลาในการเล่นโหมดซอมบี้ต่อรอบเลยนะก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะในขั้นตอนแรกแล้วก็อีกหนึ่งภารกิจที่ผมที่ค่อนข้างเสียเวลามากๆก็คือฆ่าผู้เล่นเก้าร้อยคนในโหมดใดก็ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นในโหมด เอ็ม พี กับโหมด บี อาร์ เนี่ยบอกเลยว่าเล่นนานมากเพราะฉะนั้นการฆ่าเก้าร้อยคนเนี่ยสามารถทำได้ในโหมดซอมบี้เช่นกันนะผมก็สามารถลงรอบเดียวเนี่ยจบภารกิจได้เลยนะสำหรับคนที่อยากจะฆ่าให้ครบแบบเร็วๆ ถัดมากับกิจกรรมในส่วนที่สอง กิจกรรมอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ทางหน้าต่างซ้ายล่างเหมือนเดิมครับผมแต่กิจกรรมตัวนี้เราจะเริ่มทำได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยมีในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นตัวแผ่นเสียงให้มาก่อน โดยสำหรับอีเวนต์ตัวนี้ก็มันจะมีทางเลือกอยู่สองทางด้วยกันนะผมทางเลือกแรกก็คือทำอีเวนต์โดยใช้แผ่นเสียงที่เราได้มาเพื่อรับส่วนของรางวัลที่เป็นของ Epic ฟรีกับขั้นตอนที่สองก็คือใช้ในส่วนของตัวแต้ม ซี พี ในการปลดล็อกซึ่งสายฟรีพี่ลิงก็แนะนำว่าเก็บแผ่นเสียงแล้วก็มาแลกในส่วนอีเวนต์ตัวนี้เนี่ยฟรีมันจะค่อนข้างคุ้มค่ามากกว่านั่นเองเนาะ โดยสำหรับวิธีการเพิ่มโควต้าในส่วนของตัวไอเทมครับผมมันก็จะมีวิธีการเพิ่มโควต้าก็คือให้เราทำการแชร์รหัสครับผมของเราที่เป็นโค้ดของเราให้กับเพื่อนหรือเพื่อนเราเนี่ยแชร์โค้ดมาให้เราทำการกดใช้งานรวมถึงการแชร์ผ่าน Facebook หรือว่า ไลน์ เราก็จะได้โควต้าส่วนลดในการเพิ่มในส่วนของตัวไอเทมแผ่นเสียงในการกดในแต่ละรอบนะโดยสำหรับในส่วนของไอเทมของหลักครับผมก็ถ้าเป็นของ Epic เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ชิ้นก็จะมีตัวละครนะผม Ajax skin ปืน Echo skin ปืน คิว เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็ skin ปืน เอ เอส เอ็ม สิบ นะที่เป็นของสี่ชิ้นด้วยกันเนาะ แต่สำหรับไฮไลท์ของกิจกรรมตัวนี้อันนี้เนี่ยจะอยู่ในอีกวงล้อหนึ่งครับผมก็คือหมุนวงล้อลึกลับ ซึ่งหน้าตอนนี้เนี่ยตอนที่พี่ลิงทำคลิปอยู่ผมวงล้อมันจะยังไม่เปิดผมโดยสำหรับเจ้าตัววงล้อนี้ จะเปิดให้เราทำการหมุนได้ในช่วงวันที่สามสิบถึงวันที่สามพฤษภาคมนั่นเองครับผมโดยสำหรับอีเวนต์วงล้อตัวนี้คือบอกเลยว่าจะทำการสุ่มแจก ซี พี ให้กับผู้เล่นผมรวมถึงสุ่มกล่องของตัวถ้าดูในรูปเนี่ยก็จะมีตัวละครอยู่สองตัวให้เราสุ่มก็จะเป็นตัว Ghost กับอีกตัวนึงเนี่ยก็จะน่าจะเป็น Manta Ray ผมแต่ ซี พี ที่เราจะได้รับเนี่ยสูงสุดเนี่ยในการสุ่มต่อรอบเนี่ยมีโอกาสได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน ซี พี ด้วยกันครับผมอื้อหือ บอกเลยว่าใครโชคดีนี่อาจจะได้หมุนหลายๆรอบแล้วผมแล้วก็ได้ หนึ่งพัน ซี พี มารัวๆเลยก็ได้นะแต่ต้องย้ำก่อนว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยในเรื่องส่วนของรายละเอียดพี่ลิงก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมเพราะว่ามันยังไม่เปิดให้เราทำการลงไปหมุนเล่นนั่นเองนะแต่บอกเลยว่าใครที่อยากจะได้ ซี พี เนี่ยฟรีๆก็บอกเลยว่ากิจกรรมตัวนี้ก็พลาดไม่ได้เลยนั่นเองนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวในส่วนของกิจกรรมที่บอกเลยว่าถูกใจผู้เล่นสายฟรีแน่นอนผมกับ After Party สุดเหวี่ยง เอาละและคราวนี้เนี่ยเราก็มาดูกิจกรรมของผู้เล่นสายเติมกันบ้างผมโดยเฉพาะตอนนี้นี่มาแล้วผมกับอีเวนต์ draw ใหม่ของตัวละครเบเกอร์ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เข้ากับซีซั่นนี้แล้วก็เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่นนี้ด้วยเหมือนกันผมก็แน่นอนว่า สายสะสมครับผมตัวละครใหม่มาทั้งทีเนี่ยก็จัดกันดีกว่าซึ่งเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าดวงพี่ลิงเดชจะเป็นไงนะในส่วนของรางวัลในดาวนี้ที่น่าสนใจหลักๆก็อย่างแรกเลยผมกับในส่วนของตัวละครอย่างที่สอง กับท่าอวตารท่าเดิน walk <laughs> บอกเลยว่าท่านี้โคตรปั่น โอ้ ปั่นจัดจัดโอ้โหมาใส่คู่กับพวก ตัวละครที่เป็นแบบซอมบี้หรือว่าพวกอิเล็กทรอนิกส์หุ่นยนต์หน่อยนี่คือแบบเออเข้ากันดีครับผมก็เรียกว่าท่านี้ก็น่าเก็บอยู่นะที่เหลือเนี่ยพี่ลิงมองว่าก็เป็นของที่อยู่ในเกมแบบสายสะสมก็เก็บสะสมกันได้นะอย่างเช่นตัว เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี หรือตัว เอส ดับเบิลยู หรือแม้กระทั่งอีกอันนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือนวมนั่นเองนะก็ดูรายดีครับผมดูแบบเท่ๆดี ปะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเลย ที่ตอนเริ่มต้นในการใช้หรือว่าเริ่มกิจกรรมเนี่ยใช้ ซี พี น้อยมากครับผม ใช้เพียงแค่ ห้า ซี พี เท่านั้นในการเริ่มต้นครั้งแรกนะ เออ ดูครับผมแต่ของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะสุ่มๆนิดนึงนะเฮ้ย กดครั้งแรกมาเป็น item rare ว่ะเฮ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ชิ้นที่สองโอ้โหเขียวอือเลยครับผม ชิ้นที่สามตึ๊ดโอ้โหมาเรื่อยๆผมเฮ้ยก็ยังเป็น rare อยู่นะชิ้นที่สามยังไม่เขียวนะชิ้นที่สี่เฮ้ยก็ยังเป็น rare อยู่นะเฮ้ยตอนแรกนึกว่ากดสิบครั้งแรกจะออกแต่เขียวนี่กดห้าครั้งสี่ห้าครั้งนี่ของ rare มาสามชิ้นเลยนะเออก็ใช้ได้โอ้โหไม่น่าทักเลยผมทักปุ๊บเขียวออกเลย <laughs> เรื่อยๆผมเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะเอาตัวละครให้ได้ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกตอนไหนนะ ไปเรื่อยๆผมชิวๆผมพี่ลิงว่ากดประมาณสักสิบยี่สิบครั้งเนี่ยน่าจะใช้ไม่เกินพันกว่า ซี พี หน่อยๆนะก็มันสังเกตดิว่ามันกดทีนึงเนี่ยเพิ่มเทียนิดเทียนิดเองครับผมถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ในการกดเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยกว่ากิจกรรมที่เปิดกล่องโดยตรงนะ อันแน่เพิ่มมาเป็นร้อยยี่สิบห้าเลยผมแต่ว่าแต่ว่าเฮ้ยดูดูสีฟ้านี่จะหมดแล้วนะก็ถือว่าเร็วเหมือนกันเนี่ยแป๊บเดียวสีฟ้าก็จะหมดแล้วผมอ้าวของม่วงเริ่มมาแล้วผมก็สำหรับพี่ลิงครับผมของม่วงเนี่ยมาประมาณชิ้นที่สิบสี่ผมอันนี้ต้องย้ำว่าอันนี้คือดวงพี่ลิงนะแต่คนอื่นเปิดอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเห็นบางคนก็บอกว่าเปิดประมาณสักสิบครั้งแรกเนี่ยก็มีโอกาสออกของม่วงแล้วนะถัดมาผมอันนี้มาเขียวไม่น่าทักอีกแล้วถัดมาเป็นโอ้โหเขียวอีกแล้วครับผมแต่ว่าไม่แน่นะชิ้นนี้อาจจะเป็นสีม่วงเออม่วงครับผมม่วงชิ้นที่สองเราออกแล้วแต่แต่มันไม่ใช่ชิ้นที่เราอยากได้ผมเฮ้ยตัวละครปะโอ้โหมาแล้วครับผมเป็นปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี อื้อหือลายนี่มันจะกับลายการ์ดจอ <laughs> เฮ้ยก็ถือว่าเท่ดีนะ มาแล้วผมชิ้นแรกของเราแต่เป้าหมายหลักของเรามันมันมันคือตัวละครไม่ใช่เหรอ <laughs> ยาวไปยาวไปผมอันนี้ก็น่าจะเป็นชิ้นที่สิบเก้าเออมาเป็น เอฟ เจ ชิ้นที่ยี่สิบชิ้นที่ยี่สิบนี่น่าจะประมาณเกือบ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 ครึ่งทางได้เลยนะเออก็ถือว่าโอเคนะมาเป็นโอ้โหมาแล้วครับผมถ้าอวตารอวตารพี่ลิงเนี่ยออกประมาณครั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับผมครั้งต่อมาเป็นปืนไม่เอาปืนได้ไหมขออีกนิดนึงโอ้โหมาเป็นรัวๆเลยครับจังหวะนี้ปล่อยตัวละครปุ้งเดียวจบปุ้ง <laughs> โอ้โหอันนี้คือเวลาเห็น cutscene ทีไรนี่ก็นึกว่าเฮ้ยมันต้องเป็น epic อะแต่มันยังไม่ใช่ผมมาเป็นอืม skin rare skin rare เหลือกี่ชิ้นเนี่ยโอ้โห skin rare เหลือชิ้นเดียวครับผมพอหมด rare ปุ๊บก็จะเหลือของม่วงอีก สามสี่ ชิ้นปุ้งตัวละครโอ้โหยังไม่ใช่ตัวละครยังไม่ใช่ตัวละครเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นตัวโดดร่มโอ้โหอย่าบอกเลยว่า อย่าบอกนะว่าเจ็บหรือเปล่าเนี่ย เออมาเป็นตัวละครแล้วผมนี่ ถือว่าดีนะ เพราะปกติเนี่ย ตัวละครในดอนี้เนี่ยมันจะโดนบังคับให้เป็นออกของชิ้นสุดท้ายนะก็สำหรับพี่นี่ครับผม เปิดประมาณ ยี่สิบแปด ครั้งก็ปลดล็อกแล้วผมก็เหลืออีก สอง ช่องแบบเกลือๆทิ้งเอาไว้นะ และก็ครับประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตในส่วนของกิจกรรมต่างๆ ที่มีการอัปเดตเพิ่มขึ้นมาในช่วงนี้ผมและเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้และก็เกลือดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บ